สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านที่เคารพทุกท่านครับมาพบกับผมอีกหนึ่งคลิป สูตรชุดนี้นะครับ มาจริงแล้วก็ถูกจริงด้วยนะครับ งวดที่ผ่านมาถูกตรงที่สามห้าหก สำหรับงวดวันที่สิบหกกันยายนเรามาชมต่อในสูตรนี้เลยนะครับว่ามันจะเดินต่อให้เรามีโชคกันอีกหรือไม่นะครับ ก็ ก่อนชมโปรดได้มาฟังคำเตือนของทางช่องกันนะครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ขอบพระคุณนะครับ คุณครับมันมันมาสามตัวเลยนะครับในสูตรตัวนี้นะครับจากใบแดงของเราก็ถูกตรงเลยนะครับก็เดี๋ยวก็จะดึงออกมาให้ให้คุณได้เอาไปเป็นแนวทางนะครับคุณครับ ก็ก่อนที่จะไปชมในชุดที่เราจะทำเพียงไม่กี่งวดนะครับมันเป็นเลขเข้าสามตัวที่ได้ตัวสามห้าหกนี้นะครับเรามาพักผ่อนกันสักนิดก่อนนะครับกับชุดสองร้อยตัวของเรานะครับคุณครับก็อย่างเช่นเราวิ่งตัวนี้นะครับคุณครับว่ามันมีจริงหรือไม่นะครับเลขจากพันหลักนะครับมันออกที่สามแปดแปดนี่นะครับสามมันมาหลักร้อยตั้งกี่งวดนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่งวดนะครับแล้วก็มาชะงักแล้วก็มาสามอีกนะครับเราจะให้ดูนะครับว่ามันถูกจริงหรือไม่นะครับไม่ว่าจะอยู่ในหลักไหนอย่างเช่นตัวนี้นะครับมันเป็นห้าอะไรเนี่ยสามารถสองมันมีจริงหรือไม่นะครับก็นี่เลยนะครับ ตัวนี้มันสองร้อยสี่สิบตัวนะครับในนี้เยอะหน่อยนะครับบางครั้งมันสองร้อยสามสิบนะครับมันก็ลดไปตามเลขนะครับที่ดึงออกมานะครับมันไม่เสมอกันอาจารย์ก็ยังกังยังขาอยู่นะเอ๊ะทำไมมันบางตัวมันก็ได้สี่ร้อยอ่าอ่าสองร้อยสี่สิบนะครับไม่ใช่สี่ร้อยพันหลักนะครับเราตัดออกมาเหลือแค่นี้เนี่ยงวดแรกนะครับมันออกอะไรครับออกที่โอ้สามแปดแปดนะครับเนี่ยสามแปดแปดหลักสามนะครับเมื่อสักครู่นี่นะครับเนี่ยเนี่ยคือตัวตรงของเขาเลยนะครับเนี่ยตัวตรงนะครับออกสามแปดแปดแล้วก็มาดูสามอีกนะครับเนี่ยที่ออกสามแปดแปดนี้เรามาตรวจเลยนะครับในใบนี้นะครับมันถูกที่อะไรครับมันออกที่เนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยสามศูนย์เก้า สามศูนย์เก้าเสร็จแล้วตัวนี้มันมีสามอีกนะครับมันห้า สามห้าสองนะครับสามห้าสองอ่านี่นะครับก็ตัวตรงอีกนะครับ นี่ตัวตรงอีกนะครับก็คือเลขแค่นี้นะครับมันอัศจรรย์มากนะครับมันน่าจะอ่าแล้วตัวนี้อะไรครับเนี่ย อ่าสามเก้าสองนะครับเนี่ยมันอยู่ในหลักไหนนะครับเราขอตัวเดียวแค่นั้นเองนะครับมันมีจริงหรือไม่นะครับก็มาดูนะครับมันก็ถูกแบบ อันนี้มันอะไรครับสองเก้าสามนะครับสองเก้าสามแล้วก็ถูกแบบนั้นนะอ่าสี่ครั้งห้าครั้งทั้งรวมตรงนะครับแต่ถ้าหากว่าพันหลักนี่มันถูกหกครั้งนะครับเอ่อตัวนี้เราถูกแค่นี้อ่าเราก็โอ้ดีใจแล้วนะครับเพราะได้ตัวเดียวไม่ต้องการที่จะเอาหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะครับเพราะใช้กับ เอ็น สาม นี่ยอดเยี่ยมเลยนะครับนี่อย่างนี้เลยนะครับก็ถูกเลยอ่านะครับคุณครับนี่มาถึงนี่แล้วนะครับทีนี้มันไม่มันมันขาดสามแล้วก็ต้องไปเอาหลักสอง อ่าหลักสองนะครับมันอะไรเนี่ย สอง สองสี่หกโอ้เราเอาเอาข้ามมาเลยนะครับที่มีสามเนี่ยนะครับมีสามเนี่ยนะครับว่ามันจะมีจริงหรือไม่นะครับมันมีสาม สอง สี่ขอให้มันมีสามตัวเดียวนะครับเราจะตรวจว่ามันจะออกสองอ่าสาม สอง สี่ตรงตรงจริงหรือไม่นะครับเลขวิ่งของเราตัวนี้นะครับคุณ อ่าตัวนี้มันสองสี่หกนะครับเนี่ยตัวนี้มันนี่นะครับตัวนี้เลยนะครับนี่คือการพักผ่อนนะครับเดี๋ยวเราจะปวดหัวกันอีกนะครับเดี๋ยวมาดูตัวตรงนะครับเอ่อสัก สามสี่ งวดนี่นะครับคุณครับว่างวดนี้มันเดินต่อแล้วก็มีโอกาสนะครับก็ลองลองเอาไปพิจารณาดูนะครับ สาม สอง สี่นะครับอยู่ตรงไหนนะครับเดี๋ยวก็ดูก่อนนะครับหน้าแรกนี่นี่หลักสามนะครับนี่หลักสามที่เราดูเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับเนี่ยมันมีเนี่ยนะครับก็คือเลขสองร้อยกว่าชุด สาม สอง สี่อ่านะครับคุณครับเดี๋ยวดูก่อนนะครับมันอยู่ตรงไหนนะครับ อ่าตัวนี้มันอะไรครับสาม สี่ สองมันกลับอยู่นะครับเนี่ยเนี่ยมันสาม สี่ สอง อ่าตัวนี้มันสอง สี่ สามก็ถูกนะครับ ตัวตรงเขาอ่านี่ครับนี่ตัวตรงนะครับนี่เห็นไหมครับเนี่ยนะครับเนี่ยสาม สอง สี่ตรงๆนะครับเลขมันออกไปงวดนั้นก็ออกที่นี่นะครับสาม สอง สี่เลยนะครับนี่นะครับอ่าทีนี้เราจะมาดูอ่าหลักนี้มันเป็น สาม สอง สี่มันมีสอง มันมีสองด้วยมันออกแปด ห้า สองอ่านะครับมันมีสอง โอ้อันนี้เราเอาสามไม่ได้นะครับต้องไปเอาหลักสองนะครับเพราะมันขาดเลยนะครับต้องไปเอาหลักสองหลักห้าหลักแปดนะครับมันถึงจะได้ตัวเดียวนะครับขอตัวเดียวอันนี้เราพูดถึงสามหมดเลยนะครับคือให้มันมีสามภายในสามตัวเขาอะเราให้ดูก็ถูกแล้วนะครับทีนี้ลองไปดูหลักสองนะครับเรามาพักผ่อนกันสักหน่อยนะครับคุณครับอ่าหลักสอง อ่านะครับ หลักสองนะครับมันออกที่อะไรครับแปด ห้า สอง ลองมาพักผ่อนเพื่อความเอ่อ อ่าแปด ห้า สองนะครับนี่ตัวแรกนี่เห็นเลยนะครับนี่นี่นี่แปด ห้า สองนะครับตรงๆนะครับแล้วก็ถูกแบบสลับหลักอีกนะครับคุณครับอ่าตัวนี้ห้า แปด สองอ่านะครับตัวนี้แปด ห้า สองตรงๆของเขานะครับก็สลับหลักอีกห้าครั้งสี่ครั้งนะครับรวมทั้งห้าครั้ง อ่าแล้วงวดถัดมา อ่ามันออกอะไรครับอ๋อมีแปดมีแปดกับอ่ามีแปดแล้วก็ไม่ต้องไปเอาตัวอื่นตรวจนะตรวจนะครับมันออกที่แปด หก ห้านะครับเนี่ยเราเอาแปดเราหกเราห้าเนี่ยภายในสามตัวเนี่ยเอาเราตัวเดียวนะครับเป็นเลขวิ่งแต่ตอนนี้เราเอาตรงตัวของเขาดูนะครับก็คือใบนี้นะครับที่เราจะตรวจให้ดูเนี่ยนะครับที่ตรวจไปเมื่อสักครู่มันออกที่แปด หก ห้ามันมีจริงหรือไม่นะครับคุณครับก็ลองมาชม นี่คือการพักผ่อนให้สบายใจหน่อยนะครับคุณครับเราก็เคร่งเครียดกันนะครับงวดที่แล้ว บางท่านก็โชคดีนะครับบางท่านก็ไม่ <laughs> ไม่โชคดีนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับ เออนะครับมันก็อย่างนี้ครับเลขนะครับมันมีผิดมีถูกอยู่เสมอ ออกแปด ห้า หกอ่านะครับ มันขาด จะไม่มีอ่ามัน อ๋อครับเราเราเอาหลักสองมาตรวจมันไม่มีภายในสามตัวไม่ได้นะครับคือใบนี้ไม่ได้นะครับมันต้องมีแปดมีห้ามีหกมันถึงจะได้นะครับอ่าตัวนี้เราก็ให้ดูไปแล้วนะครับแปด ห้า สองนะครับ แปด ห้า สองเมื่อสักครู่นี้ดูแล้วนะครับเนี่ยนะครับเนี่ยตัวนี้แปด ห้า สอง สอง ห้า แปดทีนี้ตัวนี้มันไม่ได้นะครับเอาแปดมามันไม่มีนะครับคือนี่เราหลักสองนะครับเนี่ยคือหัวเรื่องเขาหลักสองใช่ไหมครับเนี่ยไม่ได้เราต้องเอาภายในสามตัวนี่นะครับคือไปเอาห้าเอาหกเอาแปดอะไรอย่างเงี้ยได้เลยนะครับคือตัวเดียวของเขาอ่านะครับ เราหยิบมาดูสิครับว่ามันมีห้าตัวไหนนะครับเดี๋ยวใบใบเก่าห้า ดูห้าสักหน่อยนะครับ ถ้าเราไม่เจอหลักแปดมันชัวร์แน่นะครับคุณครับมันชัวร์แน่ สูตรตัวนี้ของเรานะครับ ตัวนี้อะไรครับ โอ้ตัวนี้ห้าพอดีเลยนะครับเจอหลักห้านี่นะครับหลักห้านะครับเนี่ยมันมีสองร้อยสี่อ่าสองร้อยก็สองร้อยสี่สิบสองตัวนะครับเนี่ยหลักห้านะครับนี่ห้าตรงตรงของเขานะครับอ่าแล้วลองมาดูนะครับเรามาตรวจดูนะครับมันออกที่ อ่ามันออกแปดนะครับไม่ใช่หลักไม่ได้หลักแปดด้วยนะครับเนี่ยเราเอาห้ามานะครับเนี่ยแปดมันอยู่หลักร้อยแต่ห้ามันอยู่หลักหน่วยเนี่ยมันจะมีแปดหกห้าจริงหรือไม่นะครับ แปดหกห้านะครับแล้วก็งวดที่แล้วด้วยนะครับ อ่านะครับนี่นี่คือหลักห้านะฮะให้มันมีห้ากันแล้วกันนะครับภายในสามตัว มันออกแปดหกห้า นี่นี่ยังไงครับเนี่ยงวดที่แล้วเนี่ยอ่านี่นะครับเนี่ยถ้าเราเอาหลักนี้มาตรวจเนี่ยเราเอาใบนี้ก็ได้นะครับมันมีด้วยด้วยกันเนี่ยนะครับเนี่ยเนี่ยอันนั้นหลักสองเรามันไม่มีนะครับคุณครับเราก็เลยตรวจไม่ได้นะครับนี่ก็ต้องตัวนี้เห็นไหมครับเนี่ยมันถูกเลยนะครับเนี่ยแปดห้าสองนะครับเมื่อสักครู่นี่นะครับนี่คือหลักห้านะครับหลักห้าอ่าทีนี้เราจะเอาแปดห้าหกอ่านะครับแปดห้าหกมันอยู่ตรงไหนนะครับ แปดห้าหก ก็มานี่ครับเจอแล้วนะครับอ่าคุณครับนี่พักผ่อนกันนะครับพักผ่อนกันหน่อยนะครับพักผ่อนกันหน่อยอ่านะครับนี่นี่คือตัวตรงของเขานะครับเนี่ยแปดหกห้านะครับเนี่ยแปดหกห้าเห็นไหมครับเนี่ยแปดหกห้าเลยนะครับ อ่าแปดหกห้า อ่าแล้วก็งวดที่แล้วมันออกอะไรครับเนี่ยมันมี อ่ามันมีหกมีห้า แต่ไม่มีแปดมันมันน่าจะมันก็น่าจะถูกนะครับเพราะมันมีภายในสามตัวของเขานะครับคือหลักห้าเนี่ยเราเอาห้ามาตรวจนะครับมันก็อาจจะอยู่ในตัวนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่ามันมีจริงหรือไม่นะครับที่ผ่านไปมันออกที่อะไรครับเนี่ยสามห้าหกนะครับที่เพิ่งผ่านมานี่นะครับสามห้าหก โอ้นี่ไงครับเจอพอดีเลยนะครับเนี่ยเนี่ยคุณครับเนี่ยเนี่ยทำไมเนี่ยวงแบบไหนนี่นี่เห็นไหมครับเนี่ยนะครับ นี่เลยนะครับคุณครับเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย สามห้าหกไอตัวนี้วงวงไหนวงฝั่งนู้นแล้วมันมันย้อนมานี่นะครับเนี่ยเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยนะครับมัน <laughs> เพราะมันมันสีมันทะลุไปนะครับคุณครับมันก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเลขก็ถูกนะครับก็คือผ่านผ่านฉลุยนะครับคุณครับสำหรับเลขนี่สูตรของเราตัวนี้นะครับสูตรสองร้อย สี่สิบตัวนะครับสองร้อยสี่สิบตัวเศษๆนะครับ ก็พักผ่อนกันเสร็จสิ้นแล้วนะครับคุณครับก็ว่าเราก็ยังพอที่จะมีโอกาสอยู่นะครับเพราะตอนนี้เราประสบความสำเร็จแล้วนะครับในเลขวิ่งเนี่ยนะครับบางครั้งมันกว่าจะหลุดเนี่ยโอ้เราก็พอมีโอกาสแล้วนะครับตั้งกี่งวดมาแล้วเนี่ยนะครับ อ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดงวดนี้งวดที่เก้านะครับอ่าห้า อ่า อ้าวห้าก็คืองวดที่แล้วนะครับนี่นี่อ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้างวดนี้งวดที่สิบอ่างวดที่สิบนะครับทีนี้เราทำไว้แล้วเรียบร้อยแล้วนะครับงวดที่สิบ นี่นะครับเรามาทำต่อนะครับก็สูตรเดียวกันนะครับเนี่ยสูตรเดียวเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยอ่าตัวนี้ห้านะครับก็คือตัวนี้แปดก็คือตัวนี้ห้าก็คือตัวนี้สองก็คือตัวนี้สองก็คือตัวนี้นะครับนี่เราตัดออกมาแค่นี้อ่านะครับให้คุณเอาไปลองไปพิจารณาดูนะครับว่าถ้าเขาเดินต่อเราก็มีโชคแล้วครับคุณครับก็ ทุกคลิปนะครับที่ลงไปนี่ก็โปรดได้ใช้วิจารณญาณนะครับและทีนี้เราก็จะมาดึงใบแดงของเรานะครับว่ามันถูกถูกสามตัวได้ตลอดนะครับเนี่ยจากนี่มาเลยนะครับถูกสามตัวได้ตลอดถูกสามตัวตั้งแต่ที่เราให้ดูไปตั้งแต่นี่แหละนะครับคุณครับก็คือยังไม่หลุดเพราะเราประกบสามตัวนะครับก็ถูกตลอดเหมือนกันนะครับก็ยังไม่พลาดเลยนะครับภายในเก้างวดแต่งวดที่แล้วนี่เราไปจับพลาดเพราะเจ็ดยังไงครับถ้าเราเอา เอาสามกับห้ามาดึงก็เอาสามกับหนึ่งมาดึงก็สูตรนี้แหละนะครับเนี่ยสูตรนี้แหละนะครับอ่ามาดูเลยเราได้อะไรนะครับงวดแรกนะครับเริ่มกันเลยนะครับเราได้หนึ่งอ่าเราได้หนึ่งนะครับ นี่เราได้หนึ่งหนึ่งนะครับหนึ่งที่นี้เราจะวางห้าไว้ให้หมดเลยนะครับอย่างนี้ห้าห้าตัวนี้เราได้อะไรครับเจ็ดอ่าเราวางห้าไว้เลยนะครับคุณครับเนี่ยสูตรอ่าสาม เราวางห้าไว้เลยนะครับเราจะได้ถูกสามตัวทุกงวดเลยนะครับเนี่ยยังไม่สะดุดเลยนะครับศูนย์เราวางห้าไว้ หกอ่าเราวางห้าไว้นะครับอย่างนี้นะครับ แล้วก็งวดนี้นะครับ สิบหกกันยานะครับแปดอ่าเราวางห้าไว้เลยนะครับอย่างนี้เลยนะครับ สูตรพวกนี้นะครับคุณครับถ้าคิดเป็นก็เอาไปใช้เลยนะครับคุณครับอาจารย์ไม่ได้มี สงวนอะไรทั้งสิ้นนะครับอยากให้คุณได้ได้มีโชคกันนะครับเราเรามีหลักการบ้างนี่นะครับ มีหลักการบ้างนะครับ เราก็จะได้เออมันมันถูกจริงนี่เอ้นะก็ลองลองดูนะครับ เออเมื่อมาถึงเราแล้วบางทีเลขเขาให้มานี่นะครับพอมาถึงเราแล้วมันชอบไม่ถูกอย่างเงี้ยแต่เราก็เสียใจใช่ไหมครับอ่าเราได้สองใช่ไหมครับทีนี้เราได้หก เนี่ยนะครับได้หกนะครับเนี่ยบวกกันหกเจ็ดแปดเนี่ยระหว่างหกกับแปดคุณครับเนี่ยบางครั้งมันมาถึง <laughs> สามตัวเราก็นะครับก็เลยใช้สูตรนี้ดีกว่านะครับเนี่ยเราก็จับอ่าสองหก อ่าสองหกกับสองแปดใช่ไหมครับอ่าผลปรากฏเลขมันออกแปดนะครับแปดอ่าแปด เนี่ย เราได้สองหกใช่ไหมครับเราก็มาดึงในใบแดงของเรานะครับอ่าเราดึงในใบแดงของเรามันมีแค่แปดหางทุกงวดแหละครับอ่ามันออกที่ตัวนี้นะครับเนี่ยออกที่สองหกสี่นะครับอ่าเราเขียนตรงนี้เลยนะครับ สองสี่หกเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับเนี่ย มันอย่างเงี้ยอาจจะพูดกลับหน่อยนะครับคุณครับอย่าเพิ่งเบื่อเลยนะครับอย่าเบื่อนะครับเพราะเลขมันบางครั้งมันไม่ได้อยู่ในหลักที่อย่างนั้นนี่ครับคุณครับถ้าคุณลองทำนั่นแล้วเดี๋ยวคุณจะบอกว่าโอ้เนี่ย เราไม่น่าไปไอ้นั่นแกเลยนะให้แกทัดท้อให้แกกังวลใจแล้วจะพาเราไปไม่ถูกหวยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ดีกว่านี่นะครับเราได้สองเนี่ยสองมันชนแล้วนะครับเนี่ยสองมันชนแล้วก็สามสี่ทีนี้เราก็ต้องจับสอง สองเพราะสองมันอ่ามันก็เป็นเลขวิ่งแล้วเราก็มาจับสองกับสี่อ่ามันออกสี่นะครับทีนี้ออกทั้งสองทั้งสี่ก็คือเขาได้หน่วยสิบเลยทั้งหมดเลยนะครับออกอย่างนี้เลยอย่างนี้เลยอย่างนี้เลยนะครับเนี่ยเราก็มาดูนะครับในใบแดงของเราเราได้อะไรนะครับมันออกไปอะไรครับสาม สอง สี่นะครับอ่าตัวนี้เราไม่ตรงนะครับเราไม่ตรงเราไปถูกสลับหลักนะครับ เอ็น สาม เขาก็ถูกโต๊ะนะครับก็คือตัวนี้เลยนะครับสอง สี่ สามนะครับอ่าแล้วก็มาดูงวดถัดมานะครับ เราได้อะไรนะครับ อ่าเลขตัวนี้มันออกไปที่อ่า อะไรครับ อ่าแปดห้าสองใช่ไหมครับอ่าแปดห้าสองเราดูนะครับเราได้อะไรเราได้แปด เก้า ศูนย์เนี่ยนะครับเนี่ยห้ากับศูนย์มันเป็นตัวแทนเราก็ต้องเล็งแล้วนะครับเราก็ต้องเล็งแปดนะครับทีนี้เราได้ห้ากับแปด เนี่ยเราได้ห้ากับแปด อย่างเงี้ยครับเราได้ห้ากับแปดไว้คือจับสองหลักนะมันถูกแน่นอนนะครับเราดึงออกมาอย่างงวดนี้เราต้องดึงไว้สองหลักนะครับให้คุณเอาไปตัดเอานะครับก็มันออกอะไรครับ อ่าแปดห้าสองอ่าออกตัวนี้นะครับเนี่ยเนี่ยสองแปดห้าเราก็ถูกถูกแต่ถูกถูกสามตัวนะครับถูกสามตัว อ่าเลขมันออกสลับนะครับก็ออกแปด ห้าสองนะครับในห้าสองนะครับ นี่ไม่มา แล้วก็มาดูตัวนี้นะครับเราได้อะไรนะครับ เราได้ที่ ห้า หก เจ็ดเนี่ยคุณครับเนี่ยเราได้ห้าตัวเก่าอีกนะครับเนี่ยแล้วก็ต้องเอาตัวนี้ชุดนี้มาเลยนะครับเนี่ยชุดนี้มาเลยมันก็ถูกตัวเดิมอีกนะครับมันก็ถูกตัวเดิมนะครับเนี่ยมันก็ถูกตัวเก่านะครับเลขเขาออกไปที่อะไรครับ ออกไปที่ แปด อ่าหก ห้าที่ให้ดูเมื่อสักครู่นะครับเนี่ยในใบนั้นเราเรามันตรงตลอดเลยนะครับคุณครับเนี่ยห้ากับเจ็ดนะครับเนี่ยห้ากับเจ็ดนะครับมันก็ถูกตัวนี้นะครับเออนะครับงวดนั้นนะอาจารย์ล็อกได้สามตัวเลยนะครับ ฝนน่ะมันหยดลงมาพอดีเลยนะครับกำลังอัดเทปอยู่นะครับมันก็ลงมาตัวนี้เลยนะครับเราน่าจะสังหรณ์ใจนะครับคือเขาเป็นนิมิตอะไรก็ไม่รู้นะครับคุณครับว่าเออตัวนี้ออกตัวนี้คุณครับเราก็ถูกถูกได้น้อยด้วยนะครับอาจารย์ถูกโต๊ดนิดเดียวนะครับแล้วก็ไปแพ้ถูกไอ้ตัวนั้นด้วยนะครับหกสามนะครับหกสามยังได้พอสมควรนะครับ <laughs> พอไปซื้อบนแต่มันออกล่างนะครับแปดหกสามนะครับแล้วก็มาอย่างนี้นะครับแล้วก็มาย้อนอีกอ่าแล้วก็มาดูงวดที่ผ่านมานะครับคุณครับว่าเลขตัวนี้นะครับอ่ามันได้จริงหรือไม่นะครับมันได้ตัวนี้จริงหรือไม่เนี่ยนะครับอ่าสามห้าหกเนี่ยจริงหรือไม่นะครับ ก็เราทำคลิปทำอะไรเนี่ยนะครับลงไปนี่เราก็ต้องยึดมั่นนะครับ หนึ่งเนี่ยคุณครับเราไปมั่นใจเหลือเกินคิดว่าเขาจะมาบนที่ไหนได้นะครับเราไปจับหนึ่งกับห้าคุณครับเราพลาดเลยทีเนี้ยเราจับสามตัวเนี่ยคุณครับเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับอย่างเงี้ยสาม อ่าดูนะครับสาม เนี่ยสามนะครับมันออกที่อะไรครับ อ่า สาม ห้าหกเนี่ยนะครับคุณครับเนี่ยในใบแดงของเราเนี่ยนะครับถ้าเราใช้ตัวนี้มาดึงโอ้โหนะครับเราดูไม่จืดเลยนะครับเราถูกเลยนะครับเนี่ยถูกตรงๆเลยนะครับถูกตรงๆตรงๆตามโลโก้ที่เราได้ โชว์นะครับเพราะเราทำได้จริงเราก็ถึงกล้าโชว์นะครับคุณครับ มีของดีนะครับถึงกล้าโชว์ก็แบบเพลงที่เขาว่าแล้วครับคุณครับเนี่ยทำไมนะครับเนี่ยมันหนึ่งสามเลยอาจารย์ก็จับถูกนะครับแต่ในใบเล็กของเราท่านก็เห็นอยู่แล้วนะมันชัวร์นะครับมันถูกบนถูกล่างเหมือนเดิมเลยนะครับตามให้ดีๆนะครับใบเล็กของเรานะครับงวดนี้นะครับเราก็ได้อะไรครับ สิบหกกันยานะครับ เราได้ สาม สี่ห้าเนี่ยคุณครับเนี่ยระหว่างสาม สี่ ห้าเกิดเข้ามาสองตัวอย่างเงี้ยมันเคยมาสองตัวได้มันสามเก้าห้าหรือเปล่านะครับถ้าไม่ได้ก็ลองดูนะครับอ่าเราจับ เราจับอ่าสามกับเก้าก่อนนะครับเก้ากับสามก่อนนะครับเนี่ยเก้ากับสามก่อนแล้วก็ค่อยมาจับสามกับห้าแล้วเอารวมกันได้เลยนะครับอ่าเรามีตัวไหนนะครับก็ดึงออกมาเลยนะครับให้มันเต็มหน้าตรงนี้เลยนะครับมันอ่า แปด สองมันสิบหกชุดนะครับเราก็มาตัดเอานะครับมาตัดเอาเดี๋ยวอ่าเราก็พยายามที่จะเอาตัวไหนมาตัดให้ได้นะครับคุณครับถ้าเขาออกสามตัวเราก็เอ่อกันกันไว้ อ่านะครับเราจับสามกับเก้ากันนะครับอ่าดูสามกับเก้าเรามีอะไรนะครับในนี้อ่าบรรทัดแรกเนี่ยสามกับเก้าไม่มีนะครับเนี่ยสามกับเก้าไม่มีนะครับบรรทัดที่สอง สามกับเก้ามีไหมครับก็ยังไม่มีอีกนะครับเนี่ยสามกับเก้าตัวนี้มันสามกับเจ็ดนะครับเราก็มาดูนะครับสามกับเก้า สามกับเก้านี่นะครับเอาตัวแรกเลยนะครับเอาหนึ่ง สาม เก้านะครับหนึ่ง สาม เก้านะครับมันมีแปดหางทุกงวดนะครับอ่าหนึ่ง สาม เก้า อ่าเมื่อสักครู่ตัวไหนครับหนึ่งเนี่ยนะครับหนึ่ง สาม เก้านะครับแล้วก็ไปหาอ่าอีกนะครับ สามกับเก้านะครับสามกับเก้า อ่ายังไม่เจอนะครับมาสาม ห้า สอง สาม หก สาม แปดอ่าสาม ห้า เก้านี่เห็นไหมอาจารย์คาดคะเนไปเลยมันสาม ห้า เก้าถ้าเขาเกิดมาคบกันนะครับสาม ห้า เก้าอ่านะครับมันเข้าตรงนะนะครับเดี๋ยวนี้ถ้างวดที่แล้วมันตรงอย่างเงี้ยนะครับงวดนี้เกิดเข้าตรงอีกโอ้เราก็เป็นโชคของอ่าท่านและของกระผมเลยนะครับคุณครับที่เราจะได้อ่ามีโอกาสนะครับอ่าลองมาดูนะครับสามกับเก้าอีกบรรทัดนี้ก็ไม่มีนะครับเนี่ยบรรทัดนี้ไม่มีนะครับสามกับเก้าแล้วก็มาดูบรรทัดนี้อ่านะครับนี่ครับสาม เก้า ศูนย์ก็ออกไปเลยด้วยนะครับเนี่ยสาม เก้า ศูนย์โอ้ตรงนี้มันออกสาม ศูนย์ เก้านะครับอาจจะออกกลับอีกก็ได้นะครับ <laughs> เราเอ่อก็สาม เก้า สองก็ออกไปแล้วนะครับก็อาจจะมาอีกนะครับเลขชอบออกตัวเก่าๆสาม เก้า สองแล้วก็สาม เก้า สี่อ่าวางตรงนี้เลยนะครับอ่า สาม เก้า สี่นะครับ สาม เก้า แปด เลขเขาดึงโดยอัตโนมัติเลยนะครับเราเสียดายเหลือเกินนะครับเลขสูตรตัวนี้เราเพิ่งมาอ่าเรียนเรามีของดีอยู่แล้วแต่เราก็ค้นไม่เจอนะครับคุณครับอ่าแล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดอ่านะครับอะไรเนี่ยเจ็ด เก้า สามอ่านะครับ เหลืออีกตัวหนึ่งนะครับมันแปด อ่าสามกับเก้านะครับมันเหลืออีกตัวหนึ่งอีกชุดหนึ่งนะครับอยู่ตรงไหนเราอาจจะข้ามไปก็ได้นะครับเพราะมันมีอยู่ มันต้องมีแปดหางทุกงวดนะครับถ้าเราเอ่อกลัวมันจะพลาดเราก็จับไปสิบหางอ่าสามเก้าหกครับ สาม เก้าหกเนี่ยนะครับครบนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเนี่ยนะครับถ้าเราจะให้มันครบสิบหลักของเขาท่านก็ใส่ไปเลยนะครับอย่างเช่นเราได้เก้ากับสามใช่ไหมครับเราก็เอาสาม สองตัวเอาเก้า สองตัวนะคือครบสิบหลักของเขาแล้วนะครับถ้าไม่งั้นก็ใส่อ่าไม่ได้นะครับเพราะมันสามกับเก้า สามกับห้าอ่านะครับเราก็คิดว่ามันคงจะตองก็ยากนะครับมันจะทิ้งไปหมดมันไม่ได้นะครับเพราะเลขตัวนี้มันยกเว้นเลขเบิ้ลเลขหามเท่านั้นเองนะครับเพราะอย่างงวดที่แล้วเราก็ถูกตรงใช่ไหมครับมันคือตัวนี้นะครับสามอ่านี่นะครับห้า หกอ่าทีนี้ก็เหลือห้านะครับเหลือห้าโอ้ใบนี้ก็แทบจะไม่พอเลยนะครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวต้องย่อสอง สองชุดนะครับต้องย่อนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวตัดเอานะครับ ถ้าเกิดเขาสามกับห้าเขาไม่มาด้วยกันนะครับมันก็ต้องเป็นเก้า ห้าอะไรเอ่ยนะครับเก้า ห้าอ่านะครับทีนี้เก้า ห้าตั้งเก้า ห้านะครับอ่าดูให้ละเอียดเลยนะครับคุณครับเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์จะทำให้นะครับคุณครับเดี๋ยวอาจารย์จะทำให้นะครับ ก็คิดแต่แค่ค่าไปรษณีย์ที่ส่งถึงบ้านคุณแค่นั้นนะครับคุณครับ อ่า เราเอาห้ากับเก้านะครับทีนี้อ่าเก้ากับห้านะครับเพราะเราเก้ากับสามเราเอาไปแล้วนะครับถ้าเขามารวมกันก็คือตัวนี้นะครับไหนสามห้าเก้าตัวนี้นะครับก็เกิดมาครบชุดเขานะครับ อ่ามาดูนะครับ เก้ากับห้าแล้วนะครับทีนี้เก้ากับห้าอ่าบรรทัดนี้ไม่มีเลยนะครับเนี่ยสองบรรทัดแล้วนะครับสามบรรทัดไม่มีเก้ากับห้าไม่มีนะครับเนี่ยเก้ากับห้าไม่มีเลยนะครับ อ่ามาถึงบรรทัดที่สี่อ่านี่สามห้าเก้าก็คือตัวเก่าเขาอยู่ในในนี้แล้วนะครับอยู่ในนี้แล้วนะครับเนี่ยสามห้าเก้านะครับอยู่ในบรรทัดนี้ถ้าเกิดเข้าเลขเขาอ่านะครับสวยมากนะครับเลขดันออกมานะครับอ่าแล้วมาบรรทัดนี้เลยอ่าทีนี้จะเปลี่ยนไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะจัดสองทางกันเลยนะครับเพราะมันอ่าเราตัดออกไปตั้งหางหนึ่งเลยนะครับเนี่ยเพราะมันซ้ำกับตัวนี้นะครับ ก็ห้า เจ็ด เก้านะครับห้าเจ็ดเก้าอ่านะครับทีนี้ อ่าห้ากับเก้านะครับห้ากับเก้าบรรทัดนี้ ห้ากับเก้า ห้ากับเก้าโอ้โหนะครับ เหลืออีกกี่ตัวครับห้ากับเก้า ห้าเจ็ดเก้า ห้ากับเก้า ห้าสี่ห้าแปดห้า แล้วก็ห้ากับเก้า ห้าเก้าสองครับห้าเก้าสอง ห้าเก้าสองนะครับ แล้วก็ห้าเก้าสี่อ้าวห้าเก้าสี่อยู่ในนี้มีไหมครับไม่มีโอ้นี่มันสามเก้าสี่นะครับห้า เก้า สี่อ่านะครับห้าเก้าสี่แล้วทีนี้ก็ ห้าเก้าหก ถ้าเขาเข้าสามตัวอีกก็โชคดีเลยนะครับ แล้วก็ ห้า เก้าแปด อ้าวมันทำไมเหลือแค่นี้นะครับคุณครับยังมีตัวไหนอีกนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวดูนะครับห้ากับเก้านะครับ มันกี่ชุดเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกตัวนี้นะครับหกตัวนี้ หกตัวนี้ สามเก้าห้าเป็นหกมันเหลืออีกสองตัวนะครับเหลืออีกสองตัว เรามองไม่ไม่ชัดเจนนะครับคุณครับ ห้ากับเก้า โอ้หนึ่งห้าเก้าครับนี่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 นะครับนี่นี่นี่อ้าว หนึ่งห้าเก้าบางทีเขาออกตรงนะครับเราต้องเอาตามใบแดงแล้วนะครับเพราะตอนนี้เขาเริ่มตรงถ้าเกิดกว่านี้เขาตรงเราก็อาจจะเอ่อ มีมีเฮนะฮะคุณฮะ หนึ่ง สองสามสี่ห้าหก มันแปดตัวนะครับมันก็เหลืออีกตัวหนึ่งนะครับเพราะเจ็ดอยู่นี่แล้วนะครับก็เหลืออีกชุดหนึ่ง ห้าเก้าศูนย์โอ้ครับนี่นี่อยู่นี่เลยนะครับนี่ บางท่านก็อาจจะมองเห็นนะครับอาจารย์ก็นะครับ นี่ห้าเก้าศูนย์ครบแล้วนะครับเนี่ยครบหมดแล้วนะครับเพราะอยู่ในในนี้ตัวหนึ่งแล้วนะครับมันไม่ซ้ำสามห้าเก้าเพราะเลขวิ่งของเรานะครับเนี่ยมันตรงกันนะครับสามห้าเก้าเกิดเข้ามาด้วยกันนะครับอย่างเช่นสอง สาม สี่ยังมาด้วยกันได้สองตัวเห็นไหมครับอย่างเงี้ยก็นะครับก็คือชุดนี้เลยนะครับ ก็เป็นชุด สามตัวนะครับสำหรับงวด นะครับเขียนตรงนี้ก็ได้นะครับคุณครับสิบหก กันยานะครับ กันยานะครับหกแปด อ่ายังไงก็ขอให้คุณคุณนะครับได้ได้โปรดใช้วิจารณญาณในการชมนะครับเพราะว่าทุกชุดทุกแนวที่ทำออกไปนะครับคุณครับล้วนแล้วแต่มีที่มาทั้งหมดนะครับว่ามันจะเดินต่อให้เราหรือไม่นะครับแต่แล้วก็นะครับก็รู้สึกว่ามันจะเดินดีนะครับสูตรตัวนี้นะครับอย่างเรางวดที่แล้วนะแปดนะครับเจ็ดแปดสี่นะครับบอกแล้วนะครับเลขมันออกตัวแทนสามเฉยเลยนะครับเพราะสามเราวิ่งจากสูตรนั้นนะครับเออเดี๋ยวเราจะเอาสูตรตัวที่วิ่งสามนะครับมาตัดตัวนี้นะครับว่ามันอยู่ในตัวไหนนะครับแล้วเราก็จะได้ตัวน้อยชุดขึ้นมาเลยนะครับเราจะได้น้อยชุดขึ้นมาเลยนะครับที่วิ่งสามตัวเดียวงวดที่แล้วนะครับ หนึ่งเนี่ยไปล่างเห็นไหมครับแต่ตัวนั้นมันวิ่งสาม สูตรไหนก็ไม่รู้นะครับเดี๋ยวอาจารย์จะค้นนะครับเราจะมาตัดให้มันเหลือน้อยนะครับเราเล่นพวกนี้น้อยๆแล้วถ้าตัวนั้นมันไม่ตรงกับพวกนี้นะโอ้เราอาจจะเฮเลยนะครับงวดนี้ถ้าเขาเข้าตรงๆแบบนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับคุณครับก็ขอกราบขอบคุณนะครับสำหรับคุณคุณท่านนะครับที่ได้กดติดตามแล้วก็กด อะไรเขาเรียกว่ากด <laughs> subscribe หรือกดอะไรนะให้นะครับคุณครับมันก็เออยอดวิวแล้วก็ได้รับคำชมเชยนะครับจากเพจหรือทาง YouTube นะครับว่าแจ๋วเลยนะครับว่าตอนนี้มีคนเล่นคลิปของคุณนับเป็น เจ็ดแปดแสนล้านล้านล้านวิวนะครับยอดล้านวิวนะครับในในคลิปชุดที่แล้วนะครับก็ถูกนะครับบางท่านก็ถูกหกห้าห้าหกกันนะครับถึงเลขตัวเก่าท่านก็ไม่ไม่ละเลยนะครับอาจารย์จับไว้สี่ชุดนะครับเมื่อสักครู่ก็จะหยิบมาให้ดูแล้วนะครับมันเป็นเลขชุดง่ายๆเดี๋ยวเราจะจับแบบนั้นอีกนะครับสำหรับคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีนะครับ